เป็นการประเดิม สี่ นาทีแรกที่โคตรเลี่ยเลยครับ เติมชอช้างไปเลย คือ
ข้างในแต่บรูโน่
เชลซีได้ประตูคือกูก็ดีใจด้วยหลังๆแต่หลังๆกูเนี่ย
หนี เจอรุมสองย้อนมา
กูแบบโอ้โห ไอ้หนูเอ้ย
ต้องเน้นถึง
อันดุนโดคีโคซานอฟครับสี่นาทีแรกในพรีเมียร์ลีก
บอลของทางซิตี้ด้วยครับไม่ได้ฟาวด้วย
ทำทีมเสียประตูไม่หนำซ้ำจ่ายบอลเสียสองครั้ง
ต่อทุ่ม ไปที่โควาซิชแล้วครับ
โดนใบเหลืองอีก
คุสนอฟ
มึงจะอยู่ถึงครึ่งแรกไหมเนี่ย กูถามจริงเป๊ปจะมึงไหวไหมเนี่ย
สายของลูก้า
โอ้โหคือมันไม่ได้ส่งผลเสียต่อแค่ทีมนะเว้ย
ริมเส้นน้ำเงินมีช่องเปิดให้แล้วครับ ต้องย้อนใหม่
คือบางทีอ่ะสี่นาทีแรก
กดขวาบ้างตัวสองวางนูเนส
คือบางคนมันก็มีของอยู่แล้วอ่ะบางคนเนี่ยแม่งรู้
บอลรอ ออก
รู้ทั้งรู้ว่าแม่งมีของอ่ะ
ออกข้างก็จะตกของทางคูเรีย
แต่คือความมั่นใจมันไม่ได้ซึ่งมันมีผลมากๆเลยนะเว้ย
ที่ได้ทุ่ม
ความกดดัน
อืม
ทุกอย่าง
อืม
เอาเป็นว่ารอดูต่อไปครับว่าใน
นัดที่แล้วนี่
เก้าสิบ นาทีต่อให้เชลซีชนะหรือแมนซิตี้ชนะอย่างน้อย
แพ้เปแอสเชไปก็ยอมรับสภาพเลยนะครับเป๊ป
ขอให้ไอ้หนุ่มคนนี้อันดุนโดคีโคซานอฟเนี่ย
ก็บอกว่า ทีมก็สมควรจะต้องไปดิ้นรนถึงนัดสุดท้ายของแชมเปี้ยนส์ลีก
มีผลงานอะไรก็ได้ที่น่าประทับใจหน่อยเถอะ ต่อให้ในแมตช์หน้าเป๊ปยังให้โอกาสอยู่แต่สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่เนี่ย
เพราะว่า ด้วยฟอร์มที่ผ่านมาก็ สะท้อนออกมาเป็นคะแนนที่เห็นจริงๆเลยครับ
นั่นคือความมั่นใจที่มันหายไปนั่นเองต่อให้จะมีความมั่นใจมาจากไหน ก็ตาม
ในสนาม